ถ้ามองคือเหมือนเป็นภาพรวมอะวงจรชีวิตหนึ่งเส้นทางหนึ่งของปีที่ผ่านมานะคะ ข้อความไพ่อะเหมือนอยากจะสื่อถึงทุกคนนะ ให้ทบทวนหรือว่ามองไปถึงปีที่ผ่านมา ไม่ต้องมองย้อนไปไกลนะคะ คือแค่ปีที่ผ่านมาอะนะคะ สิ่งที่ทุกคนเจออะและต้องจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ หรือว่าเรื่องที่มันสำคัญกับตัวของคุณเองนะคะ เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดในปีที่ผ่านมานะคะ ทบทวนเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ตัวคุณเองนะคะ ได้มองถึงเหตุการณ์ที่มันสำคัญสำคัญที่มันเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นช่วงวิกฤตช่วงพังช่วงมีความสุขช่วงประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างรอยยิ้ม สร้างความสุข สร้างความทุกข์ใจหรือสร้างน้ำตาอะไรต่างๆนะคะ แต่คุณได้นำพาตัวเองมาถึงณจุดจุดนี้ ได้มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของปีนี้ เรียบร้อยแล้ว นี่สื่อถึงศักยภาพของคุณที่มีอยู่ในตัวคุณนั่นแหละค่ะ ที่พาตัวเองมาถึงณจุดจุดนี้ ไม่ว่าปีที่แล้วจะเจอเรื่องราวที่มันแย่มันพังแค่ไหน แต่อย่าลืมนะคะว่า วันนี้คุณมาถึงณจุดจุดนี้ได้ คุณเก่งมากนี่คือศักยภาพของตัวคุณ นะคะ บางครั้งนะคะ สิ่งที่เข้ามา ถ้าเราโฟกัสแต่ด้านที่มันเป็น negative สิ่งที่มันเกิดกับตัวเราคือความทุกข์ใจใช่ไหมนะคะ แต่ถ้าเรามองในอีกด้านหนึ่งที่มันเป็นพลังงานดีๆ ให้กับเรา เป็นแรงผลักดันน่ะ ให้ตัวของคุณเองที่เจอในเรื่องราวนั้นๆน่ะ พยุงและฮึดสู้ พาชีวิตตัวเองมาถึงณจุดๆนี้ นั่นแหละ คือพลังงานที่แบบมันสร้างมูลค่าและ value และความหมายให้กับชีวิตของคุณมาก ในวันที่เจอแน่นอนทุกคนที่เจอเรื่องหนักๆ ก็จะมักจะพูดกับตัวเองว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดแต่กับตัวคุณ แต่พอผ่านจุดๆนั้นมาได้ คุณจะเกิดการที่บอกกับตัวเองว่า เฮ้ย ฉันผ่านมันมาได้ ทั้งๆที่ในวันนั้นก็ไม่คิดว่าจะมีชีวิตหรือว่าจะอยู่รอดมาได้ยังไง แต่วันนี้คุณผ่านมันมาแล้ว คุณผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้ว นี่แหละคือศักยภาพของคุณนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ใช่ที่ต้องทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ชีวิตก็ปล่อยมันไปกับปีที่แล้วนะคะ สื่อให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆที่เข้ามาว่าไม่มีอะไรแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วในทุกๆวิกฤตนะคะ มันมีอะไรซ่อนอยู่เป็นเรื่องดีๆของมันอยู่แล้วไม่ว่า